สติปัฏฐาน สี่ หรือแปลว่า ฐานที่ตั้งแห่งสติ ที่เป็นพาหนะพาเราไปสู่ความหลุดพ้น มีทั้งหมด สี่ ฐาน คือกาย เวทนา จิต ธรรม ระหว่างที่ฟังผมอธิบาย ลองคิดตามและเอาสติไปจับดูด้วยไปได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ฐานที่ หนึ่ง กาย คือการใช้สติตามดูร่างกายและการเคลื่อนไหวจริง เช่น ลมหายใจ เข้า ออก ท้องที่รับลมหายใจพอง ยุบ อิริยาบถเดิน ยกเท้า ย่าง เหยียบ ฐานที่ สอง เวทนา คือการใช้สติตามรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสุข ทุกข์ เศร้า เหงา ปวด เมื่อย เบื่อ คิดถึง กังวล เบิกบานใจ รำคาญใจ ตกใจ แปลกใจ หรือแม้กระทั่งเฉยๆ ว่างๆ ไม่รู้สึกอะไร ฐานที่ สาม จิต คือการใช้สติตามรู้ความคิดที่แวบขึ้นมาในหัว ให้รู้ตัวว่าเรากำลังคิดอยู่ เคยไหมครับเวลาที่เรานั่งเดินหรือขับรถอยู่ แต่ใจเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราไปคิดถึงที่อื่น เช่นร้านอาหารที่เคยไปกิน ทะเลภูเขาที่เราไปเที่ยว และรู้สึกเหมือนตัวเราไปอยู่ตรงนั้นจริง ๆ นั่นแหละคือความคิดในรูปแบบที่เราปล่อยลอยไป ไม่ได้ใช้สติตามรู้ แต่ความคิดในรูปแบบที่เราใช้สติตามรู้ คือเรารู้ว่าเรากำลังคิดสิ่งนี้เพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นกำลังวางแผนเพื่อพาครอบครัวไปหาอาหารกิน และพยายามนึกความทรงจำถึงร้านอาหารที่เคยไปกิน ว่ามีเมนูอะไร ราคาเท่าไหร่ วันนี้อยากกินไหม ต้องวางแผนเวลาเดินทางและจองโต๊ะอย่างไร แบบเนี้ยคือความคิดประเภทที่มีสติตามรู้ในฐานจิต